เอาครับไปดิเสียง เออ เอา ถ้าอ้อนมาอ้อนขอกิน ว่าจะมามึงตาเพิ่นใส่เบียว เอาสั่น สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างน้อยมิ่งมงคล โอ้ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปไปไปถอยไปเออ ไปแล้วไปแล้วหายางเหรียญก่อนเฮ้ย ยางเหรียญก่อนพ่อ ยางเหรียญก่อน เอานั่งลงดิ นั่งลง เอานั่งลงกัน นั่งลง นั่งลงมาเปรียบลง ไอ้ดิ เดี๋ยว นั่งลงดิ เอาขับไปดิเสียง เออ เอา ถ้าอ้อนมาอ้อนขอกิน อัพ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  อัพไปหลอกกัน ดีดีดังๆมาเอา มาเอา เออ อัพหล่อๆครับหล่อๆก่อนครับ แซ่บแซ่บพ่อ เฮ้ยคือเป็นหวานๆนี่สิขอบคุณคุณแม่นะครับ ทุกท่านนะครับ ส่งลูกพลับหวานๆมาให้นะครับผมมึงตาคุณ ฟินแห้ง แซ่บแห้งบ่ ฟินฟินเลย เอาโชว์ง่ายก่อน เออ เดี๋ยวถอยไปทางพุ่นก่อน ไปถอยไปทางพุ่นก่อนถอยไปก่อนเออ เดี๋ยวพึ่งเข้ามาทางนี้ ไปทำ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหาแนวเล่นเนี่ย ไปทางพี่ก่อน สำรวจเส้นทางทางนี้ก่อน ไม่ได้สำรวจแล้ว ตรวจตาก่อนอ้อมบ้านก่อน
บ่มี
มีหยังมากินบ่
เออ
เฮ้ยทางนี้ก็บ่มีแนวกิน ไปแอบทางนี้ก็ได้ปะ
ถอยเอาไป
ทางนี้มีหยังกินบ่โอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปไป
ไปไป
ไปลูกไป
ไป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  หาหยังกินกันหน่อยสำรวจบ้านไปเรื่อยๆตามสไตล์มิ่งมงคล เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปงานทางงานกับเสาเด็กเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย อู้เหล็กสิบุ้ม ปะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดูท่าเดิน ไปแล้ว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  ไปทางนี้ก็ได้ บ่ให้ไปทางไหนไปทางพี่ดีกว่า มีหยังมากินบ่เนี่ยทางเนี้ย สันกิงลิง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 ไปแล้ว เอาเอาเอา เอา ถอยไป ถอย ถอยไปอีก นั่งลงกันดีมั้ง เอานั่งลงกันละเอาทดสอบง่ายครับ ทดสอบดิ เอารอกันนั้นเอา เอา โอ้โห เนาะ เฮ้ยเฮ้ยต่อไม้ยังนี่พ่อ ต่อไม้ยังนี่เฮ้ย มึงหน้าเพิ่น เอายกเว้งยกได้บ่นั่นเฮ้ยมันจะตกลมดิมิ่ง มันจะตกลมมันจะลงน้ำ เอา ดีๆ เอาตามตาม ตามกันด้าน เบา เออโอ้ยเนาะเบิ่งเบิ่ง แลบลิ้นหิวแห้งหิวแห้ง เฮ้ยเนาะ นี่เอามาอีกพ่อ เอามีอีกนะ เอามาอีกเอามาอีก โอ้ยเนาะ เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับไว้ใจผม บอกถอยไปเอาถอยไปก่อนถอยไปถอยไปดิถอยถอยอีกถอยอีกถอยถอยไปก่อน ถอยไป ถอยไปนั่งลงกันดิ นั่งลงกันดีก่อนเฮ้ยนั่งลง นั่งลงละนั่งลงละเพิ่งเรียนหน้าตาอาปากหิวหิวหิวครับหิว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  หิว หิวหิวถอย ถอยไปเออไม่เข้ามาข้างในถอยไปก่อนถอยดีๆถอยไป ถอยไป โอ้ย เอา เฮ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตนเลยพุ่นนะ มันแซ่บไหมพ่อมันแซ่บไหม คนมันมักเนาะ เบิ่งหน้า ถอยถอย ถอยไป ถอยดิถอยก่อน อย่าเพิ่งเข้ามา ถอยไปถอยไป อีหยัง นี่จัดมาพ่อจัดมาเบิ่งตาเพิ่นใส่เบล เอาซั่น ฟังเสียงหยำแซ่บบ่แซ่บ ไปถอยไปทางพุ่น เฮ้ย เบิ่ง โอ้โห ฟินฟินมาก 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 เอา ดูหน้าตาฟินมาก ฟินเวอร์ ไปทางพุ้น ถอยก่อน ถอย เดินไปทางพุ้น ไป ไป เอามาพี่ มา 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 เอา
เดี๋ยว เดี๋ยว เปลี่ยนไปก่อน
ไป ออกไป ลงละ เอา ไป ออกไป ถอย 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 เออ ถอย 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 เออ เฮ้ย หมุนเข้ามาใน มันสิตกหลุม ถอยไปทางนอก หม่องดินมีแก่นพุ้นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไปสิเข้าไปในครัวแหม ไปสำรวจเบิ่งจักหน่อยกันนะ มีหยังกินบ่ในครัวนั่นน่ะ คนหิวเด้อเดี๋ยวนี้ เอานี่ก็ไปกินกัน เอาเสียงนำเสียงเอาแล้ว เอ้ยเนาะ เสียงเคี้ยวยำปูปู โอ้ย สุดยอดครับ คุณนะ เออ ไปทำบุญเถอะ ไปทำบุญก่อน เดี๋ยว เฮ้ย สิเข้าไปในครัวอย่างเดียว มันจะไปตำหม้อในครัวน่ะ พวดนะ เล่นขี้ดินละพวด ดู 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 เจ๊แข้ง ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เอาครับก่อน ครับไปดิ ครับ ครับ เอา เออ อุ้ย เหี่ยมือแล้วบัดนี้ เอา บ๊ายบายครับ